갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
วันที่ 14 สิงหาคม 2567 นางแพรวิภาภูลสงัด ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ประธานในพิธี นายกรเอกมิ่งศรี รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 กล่าวรายงานโครงการการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และส่งเสริมให้สถานศึกษาดำเนินการพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยมีครูใน 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเจ๊ อันนี้ซ้อมเอาเลยค่ะคุณพี่ค่ะโอ้ผู้ชายเข้าไปแบบ ไปเฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอด น้องปล่อยมือ เฮ้หันรอบนะว่าใครจะรอดหนึ่งสองเริ่ม โอ้ ไม่ธรรมดาภาษาเอวอะนี่ค่ะเฮ้เฮ้นี่แหละคนไม่มีลูกมีเต้ามันจะไปเอวดียังไงนี่แหละค่ะ
นะคะของระดับชั้นป .5 ค่ะ ซึ่ง แผนนี้นะคะก็จะเป็นแผนหน่วยที่ 2 ค่ะ เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์
2นะคะในวันนี้นะคะที่เราได้รับความร่วมมือจากคุณครูทั้ง 5 กลุ่มสาระนะคะการเรียนรู้นะคะที่ได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะการจัดการเรียนรู้ในทักษะศตวรรษที่ 21
Going, going crazy, yeah. I'm going, going, going crazy.